สวัสดีครับ พบกับรายการสายตรง Insight นะครับ ถือว่าวันนี้เราจะมาสายตรง Insight ตัวมา Insight ในหุ้นของ น้องใหม่นะครับเรียกว่าถือเป็นว่าที่น้องใหม่ IPO เรียกว่าเป็นตัว ส่งท้ายนะสำหรับปี 2563 นั่นคือ SA นะหรือว่าหุ้นไชมิแอสเซทจำกัดมหาชนนะหรือว่า SA นั่นเองเรียกว่าในวันพรุ่งนี้นะจะเป็นวันเข้าซื้อขายในวันแรกนะของ SA ซึ่งตรงกับวันที่ 25 ธันวาคม ต้องบอกเลยว่าเป็นวันคริสต์มาสพอดิบพอดีกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งตรงจุดนี้เรียกว่าถือว่าเป็น ตัวที่มีความโดดเด่นนะมีความน่าสนใจนะโดยวันนี้เราจะมาเจาะลึกนะมาสัมภาษณ์พิเศษนะคุณขจรสิทธิ์นะ สิ่งสรรเสริญนะประธานเจ้าที่บริหารบริษัทไทยมิแอสเซทหรือว่า SA นั่นเองต้องถือว่า SA ถือว่าเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัยประเภทคอนโดมิเนียมและบ้านจัดสรรทาวน์โฮมนะแล้วก็โฮมออฟฟิศและให้ บริการบริหารงานนิติบุคคลให้กับโครงการต่างๆของบริษัทตรงจุดนี้นะครับเรียกว่า SA มีความแตกต่างจากคู่แข่งหรือเพื่อนที่อยู่ใน สายเดียวกันนี้อย่างไรนะไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดว่าเปรียบมวยแล้วก็ถือว่าอยู่ใน ชกมวยสามารถชกได้กับ Origin นะครับ Major Development LPN Noble Richie Pace นะแล้วก็ All Inspire นะครับมาดูที่ว่า SA ที่คุณขจรสิทธิ์เนี่ยเรียกว่า ปั้นมาตั้งแต่ตั้งกิจการจนถึงวันนี้มีความพิเศษมีความโดดเด่นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมีต่อสายไปถึงคุณ ขจรสิทธิ์ซึ่งถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ของ SA สักครู่ครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณขจรสิทธิ์ครับนี่คือรายการสายตรงอินไซด์ครับคุณขจรสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมอยากคุณขจรสิทธิ์ช่วย เล่าประวัติ SA หรือว่าใช้มี Asset แบบคร่าวๆหน่อยครับว่ามีความเป็นมายังไงครับผม
ครับคือ ผมเป็น founder ของบริษัทลิทาเมื่อประมาณสัก 30 กว่าปีที่แล้วครับ ก็บริหารลิทามา 20 ปี ตอนนั้นเป็น COO นะครับ ดูด้าน Operation ทั้งหมดเลย ก็ช่วงที่ผมบริหารก็ลิทาเติบโตมาจากทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท จนมีรายได้เกือบหมื่นล้านนะครับ ก็เติบโตเฉลี่ยปีละประมาณ 20% ต่อเนื่องกันมา 20 ปี นะครับ พอบริหารลิทามาได้ประมาณ ขณะนั้นเราก็มาตั้งบริษัท Siamese Asset เพื่อทำงาน Property เป็นการ diversify ธุรกิจนะครับ โดยที่ใช้ผู้ถือหุ้นกลุ่มเดิมคือกลุ่มจากลิทาย้ายมา ถือหุ้นใน Siamese Asset นะครับขณะเดียวกันผมก็ยังถือหุ้นลิทาอยู่เป็น ผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 3 ปัจจุบันนี้นะครับ ก็เริ่มดำเนินธุรกิจใน Siamese Asset มาได้ประมาณ 10 ปีครับ โดยอาศัยความรู้ที่สั่งสมประสบการณ์มาจากในลิทานะฮะแล้วก็มีทีมจากลิทาย้ายเข้ามาอยู่ใน Siamese ด้วยนะครับ เราเลยเป็นบริษัท developer ที่มีบริษัทก่อสร้าง มีธุรกิจก่อสร้าง แต่ทำให้ตัวเองนะไม่ได้ทำให้คนอื่นนะฮะมี section ดูแลงานก่อสร้างเองอยู่ในบริษัทเรา
อืม
มันก็เลยทำให้ต้นทุนในการดำเนินธุรกิจมันต่ำกว่าคนอื่นครับ
อืมครับผมนะฮะนั่นคือตัวประวัติคร่าวๆด้านในของ Siamese Asset เรียกว่าแตกตัวมาจากลิทาแล้วกันตรงจุดนั้นนะครับในส่วนของ
ครับผม
IPO เห็นว่า ปิดการขายได้เนี่ยถือว่า แหมเกินความคาดหมายของเราไหมครับคุณ ขจรสิทธิ์ครับ
คืออย่างนี้ครับ บริษัท Siamese Asset เนี่ยมันเติบโตมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมานะครับ เฉลี่ยแล้วก็เกือบ 50% ต่อปี ขณะที่เติบโตนี่ก็เติบโตแบบมีคุณภาพด้วย เพราะว่าผลประกอบการเรากำไรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเรากำไรประมาณสัก 600 ล้านแถวๆนั้นนะครับ ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับ แต่ net profit เราเนี่ยอยู่ที่ 17.5% หลังจากหักภาษีแล้วนะครับ ก็เป็นกำไรที่อยู่ในกลุ่มสูงสุดของตลาดหลักทรัพย์นะอยู่ใน top บนๆเลยนะครับ ก็จากราคาที่ทาง FA เขาประเมินราคามาให้เราเนี่ยเราคิดว่าเป็นราคาที่ถูกนะครับ ที่ถูกมากจนกระทั่งเราต้องลดจำนวนหุ้นที่ขาย จากที่วางแผนขายตอนแรกนี่30ประมาณ
อืม
30 ล้านเนี่ยเราลดลงมาเหลือ 15 ล้าน150 ล้านจาก 300 ล้านครับ
อืมครับผม นะฮะเรียกว่าโอ้โหลดจำนวน IPO ลงมาแบบครึ่งหนึ่งเลยนะคุณกยสิทธิ์นะ
ครับแล้วก็ไม่พอขายครับ ก็มีคนมา subscribe เยอะเกินจำนวนหุ้นที่เราขายครับ
โอ้ณตอนนี้ก็ยังมีคนแบบว่ามาสนใจมาอยากได้หุ้นตัวของ Siamese Asset ก็ติดต่อมาอย่างต่อเนื่อง
ครับแต่ ไม่มีแล้วครับตอนนี้ไม่มีแล้วหมดแล้ว ครับผม
<laughs> ทำไมแบบว่าเขาแบบว่าจึงแบบว่ามาแบบว่าแหมสนใจแบบปิดการจองไปแล้วก็ยังแบบว่ายังติดต่อเข้ามาแบบต่อเนื่องอะไรทำให้แบบว่า investor เนี่ยสนใจ Siamese Asset มากมายขนาดนี้ครับ
คือผมว่าความแตกต่างของไซมิสเมื่อเทียบกับบริษัท property ทั่วไปนะฮะบริษัทเราเนี่ยทำธุรกิจที่ มันไม่ใช่เฉพาะ property อย่างเดียวอะ
อืม
เราเป็นเหมือนเครื่องยนต์ไฮบริดอะ คือเครื่องยนต์ที่สามารถมี engine ในตัวหลายตัวมากนะครับ เราเอาจุดแข็งของเราที่อยู่ในลิทานะครับ แล้วก็ ในลิทาเนี่ยมีจุดแข็งหลายตัว คือทั้งเรื่องการเป็นผู้รับเหมาที่ทำงานคุณภาพสูงนะครับ คุณภาพสูงในประเทศไทยนะมีแค่ 3 บริษัทเองนะก็คือลิทาโอบายาชิ แล้วก็ปุ๋ย นะครับ ดังนั้นนะประสบการณ์ที่เราทำอยู่ลิทาเนี่ยมันก็ช่วยสนับสนุนเราให้เราทำงานที่มีคุณภาพสูง ลูกค้าเวลามาซื้อโครงการเราเนี่ยพอเห็นคุณภาพแบบที่เราทำให้ลิทาเนี่ยเขาก็มั่นใจในเรื่องคุณภาพนะขณะเดียวกันราคาเราเนี่ยเนื่องจากต้นทุนเราถูกกว่าคนอื่น ราคาเราเลยชนะตลาด โดยทั่วไปปัจจุบันนี้เราชนะตลาดที่ประมาณสัก 15% ลูกค้าเราก็ซื้อวันแรกก็ได้กำไรแล้วนะครับได้กำไรจากราคา property ที่ไม่แพง นะครับ มันเลยทำให้ Siamese Asset เนี่ย มีผลประกอบการที่มันยอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับคนอื่นนะเราไม่ได้โตปีเว้นปีเราโตทุกปี เราโตทุกปีบางปีอาจจะมีลงบ้างบางปีอาจจะมีขึ้นบ้างแต่โดยเฉลี่ยแล้วเราโตทุกปีและโตแบบมีคุณภาพด้วยเพราะว่าต้นทุนสินค้าเราเนี่ย4ปีย้อนหลังมันลดลงมา 15% คือเมื่อ้ก่อนเนี่ย
อืม โอ
cost of goods sold เราต้นทุนการขายเราอยู่ที่70กว่าเปอร์เซ็นต์นะแต่ปีที่แล้วเนี่ยเราเหลืออยู่แค่50กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ57 58%แถวนั้นแสดงว่ากำไรขั้นต้นเราเนี่ยอยู่ถึง 42% อยู่40กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ Net Profit เราก็เลยไปที่ 17% กว่าซึ่งมันสูง แทบจะสูงที่สุดในกลุ่มตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับในกลุ่ม property ด้วยกันนะครับ มันเลยทำให้เป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนที่อยากได้บริษัทดีๆนะครับ
อืม
บริษัทดีๆที่ต่อไปจะมีอัตราการเติบโตสูงนะครับ
อืม ครับผมนะเรียกว่าปิดการขาย IPO 150 ล้านหุ้นนะฮะราคา 5.50 บาทไปแล้วเนี่ยเงินที่ได้จากการระดมทุนเนี่ยนะฮะเรียกว่า850กว่าล้านบาทเนี่ยจะนำไปใช้ ขยายธุรกิจอะไรบ้างครับคุณขจรสิทธิ์ครับ
คือจริงๆเงินที่เราได้มาจากการระดมทุนครั้งนี้ก็ไม่เทียบกับที่เราระดมทุนผ่านทางบอนด์ทางอะไรก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าเงินตัวนี้เราตั้งใจว่าอันที่หนึ่งเลยนะการเข้าตลาดเนี่ยมันช่วยทำให้เราปรับ credit rating ขึ้นไปนะครับ
อืมครับผม
ซึ่งจะทำให้ต้นทุนทางการเงินเราลดลงในอนาคต นะครับแล้วก็ทำให้เราระดมทุนในอนาคตได้ง่ายนี่จุดมุ่งหมายเราเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราสังเกตเห็นเลย property ราคามันช่วงนี้มันชะลอมันไม่ขึ้นนะครับบางคนเขา discount ราคาลง
ใช่ครับผม
ในวิธีการที่เราจะ control margin เราให้อยู่เหมือนเดิมได้นะเราต้องไปลดต้นทุน ซึ่งปกติเราต้นทุนเราก็ต่ำอยู่แล้วนะครับแต่วิธีการลดต้นทุนปัจจุบันนี้เราก็จะไปซื้อทรัพย์ที่เป็น
อืม
non performance asset ซึ่งมันอยู่ในตลาดเยอะมากนะครับ ยกตัวอย่างว่าเป็น ตึก โรงแรมที่ดำเนินธุรกิจไปไม่รอดนะครับ ซึ่ง asset พวกนี้มัน discount ในตลาดเยอะพอเรากดราคาต้นทุนลงไปเนี่ยราคาขายเราไม่จำเป็นต้องขึ้นเราก็สามารถได้ margin เหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมนะซึ่งเป็นลักษณะการทำธุรกิจที่ Siamese Asset ทำแบบนี้มานานแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนเราอยู่ในลิทาเนี่ยเราก็ทำแบบนี้ให้เจ้าสัวทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นตึกตรงเยาฮันมาเป็นไซเบอร์เวิลด์นะฮะหรือตึกโรงแรมโซฟิเทล ของทางกลุ่ม City Develop เนี่ยตอนนี้เราก็ทำให้เขาจนกลายเป็นโรงแรมฮิลตันเนี่ยครับคือตึกร้างทั้งหลายในกรุงเทพหลังต้มยำกุ้งเนี่ยลิทาทำเยอะมากและ ความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยตอนที่ผมเป็นผู้บริหารมันสะสมแล้วพอเรามาอยู่ใน Siamese Asset เราก็เอาความรู้นะมาพัฒนา เพราะฉะนั้นพอร์ตของเราที่เราพัฒนา property ใน Siamese Asset มันเป็นพอร์ตที่พัฒนาหนี้เสียนะพัฒนา asset ที่มันเกิดจากหนี้เสียนะครับเลยทำให้ต้นทุนเราต่ำกว่าคนอื่น
อืม
นะครับและตัวนี้มันจะทำให้เราเนี่ย มีรายได้ที่ดีในขณะที่เศรษฐกิจขาลง
อืม
ช่วงเศรษฐกิจขาขึ้นแล้วก็ซื้อ greenfield ที่ดินเปล่าธรรมดาเนี่ยมาพัฒนาได้ง่ายๆนะแต่เราทำเรื่องซื้อหนี้เสียมาทำมานานแล้วนะเพราะขณะที่ธุรกิจขาขึ้นเนี่ยมันก็ยังมีหนี้เสียที่เกิดขึ้นอยู่นะเราทำในโครงการเราเนี่ย ประมาณ20โครงการเราทำธุรกิจที่เป็นหนี้เสียประมาณ4โครงการปัจจุบันนี้นะแต่ปีหน้าเนี่ยเราจะเอาเงินที่เราระดมทุนครั้งเนี้ย ไปซื้อหนี้เสียในตลาด นะซึ่งอยู่ในโซนที่น่าสนใจได้แก่โซนสุขุมวิทนะครับตอนนี้จะมีโรงแรมแบบอยู่ในซอยสุขุมวิทต้นๆเนี่ยเข้าไปไม่ลึกเท่าไหร่นะขายในราคา 50,000-60,000 บาทนะเยอะแยะไปหมดเลย นะครับขณะที่คอนโดมิเนียมในสุขุมวิทจะขายกัน 200,000 บาท
อืม
แต่คนที่มองเห็นทรัพย์สินตัวนี้แล้วคิดออกว่าจะไปทำอะไรนะ ผมว่า property ในประเทศไทยหาได้น้อยมากที่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับแต่ไซเมเสททำเรื่องนี้มานานแล้ว นะครับ
ครับผมนะฮะเรียกว่าแบบพออยู่ในตลาดหุ้นแล้วพอคุณบอกว่าเป็นหุ้นอสังหานักลงทุนพอฟังแล้วแบบว่าเยี่ยพูดง่ายๆแบบเฮ้ยมันดีเหรอมันไหวเหรออะไรเงี้ยฮะคุณขยสิทธิ์คิดว่ายังไงครับตรงจุดนี้ฮะ
คือคน discount ราคาของหุ้นอสังหาเนี่ยมากเกินไปนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะบางบริษัทใน PE 5 เท่า 6 เท่าแต่ของเราเนี่ยนะครับ เวลาทาง financial advisor เขาประเมินราคาเรามาเนี่ยเขาประเมินตาม peer PE คือ PE กลุ่มเท่าไหร่เขาให้เราแค่นั้นผมก็ถามเขาว่าเอ๊ะ บริษัทผมมี กำไรสะสมอยู่800 ล้านสิ้นปีนี้ คาดว่าอยู่ประมาณสัก1,000 ล้านผมไม่เคย dividend เลยคุณไม่เอาตัวนี้มาคิดเหรอเขาบอกเขาไม่คิด เขาบอกมีก็ดีแล้วที่อนาคตจะได้ไปปันผลได้ นะ <laughs> แล้วผมบอกว่าเอ๊ะผม มีโครงการในมือผมมาเกือบ 50,000 ล้านอ่ะกำลังจะ generate รายได้ 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยเยอะมากเลยนะไม่เอามาคิดเหรอ เขาบอกไม่คิดคุณเอาตามกลุ่มเขาปีแล้วเนี่ยคุณก็ขายได้ปีแล้วเนี่ยผมก็ลองให้งั้นผมก็ตัดลงครึ่งหนึ่งขายแค่150 ล้าน <laughs> เสียดายครับจริงๆนะทำมาแบบตั้งใจทำไซบีเอสเนี่ยมันจะเติบโตเหมือนที่เราเคยทำให้เติบโตที่อื่นมาเราตั้งใจอย่าเป็นอย่างนั้นแล้วเราคิดว่าเราชนะตลาด เราเป็นบริษัทที่ growth เป็นบริษัทที่มีกำไรสูงเป็นบริษัทที่มีประสิทธิภาพต้นทุนสินค้าเราลดออกมาตลอดเนี่ยแต่ว่าการขายหุ้นน่ะ ไม่ได้ประเมินสิ่งพวกนี้เลยอ่ะ
อืม
แล้วเราไปจ้าง IFA มาประเมินข้างนอกประเมินอ่ะมันไม่ใช่ราคานี้ เราก็ตกใจมากเลยนะเราก็ไม่คิดว่าราคาจะเป็นแบบนี้แล้วประจวบเหมาะกับมาเจอโควิดมาเจอโน่นนี่นั่นอีกเขาก็ยิ่ง discount เราไปใหญ่
ครับผม
นะคือเราไม่อยากขายเลยแต่ว่าปรากฏว่ามันมีนักลงทุนที่เข้าใจ แม้แต่ลูกค้าเราที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเนี่ยก็มาช่วยกันซื้อนะเพราะเขาอยู่คอนโดเราแล้วเขาเข้าใจหรือซัพพลายเออร์เราอ่ะที่ขายของให้เราเนี่ยเขาก็มาช่วยซื้อเพราะเขารู้ว่าธุรกิจเราดีขนาดไหนแต่คนข้างนอกอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับคนข้างนอกไม่ค่อยรู้
อืม ครับผม
คือ คนที่ตกรถไฟขบวนนี้ จะเสียดายอนาคตนะครับจะเสียดาย ผมคิดของผมอย่างนั้นนะครับเขาจะเสียดายมากเลย
อืม ครับผม
ครับ
แม่คุณพยสิทธิ์แม่แย้มมาพูดนี้บอกว่าสิ้นปีนี้กำไรสะสมของ เทนวีเอสเนี่ยน่าจะพันล้าน โอ้โห
คาดว่าครับคาดว่าประมาณนั้น
คาดว่าพันล้านเนี่ย
ไม่ตั้งแต่ตั้งบริษัทมาไม่เคย dividend เลยนะ
เออทำไม
หมายความว่าเงินที่ผมทำมาเนี่ยผู้ที่ซื้อ หุ้นผมเนี่ยก็ได้ผลประโยชน์ที่ผมทำมา10 ปี
ครับผม
ครับ
ทำไมถึงแบบว่าแหมตั้งมา10 ปีไม่เคยปันผลให้กับผู้ถือหุ้นผู้ให้คุณให้กับตัวเองอะเลยครับตรงจุดนี้ฮะ
คือเราอยากให้บริษัทมันโตครับบริษัทมันโตเนี่ยมันต้องเอาเงินไป gearing เอาเงินไปทำให้มันทดเยอะๆบริษัทเรามี return on equity อยู่ 25% นะ คือถ้าเรา dividend ก็ได้1 ต่อ 1ใช่ไหมครับแต่ถ้าอยู่ในบริษัทได้1 ต่อ 4ใช่ไหมครับเพราะมัน
ครับผม
return on equity มัน 25% นะทุกปีเนี่ยเพิ่ม1 บาทเพิ่มเป็น25 บาทนี่ไม่ใช่4 บาทเลย1 บาทได้กำไร25
อืม
สตางค์ นะมัน4 ปีก็ ทบต้นเป็น1 บาท คือพอเราได้กำไรทบต้นอย่างนี้ทุกปีทุกปีเนี่ยมันเป็นตัวเลขมหัศจรรย์ มันเป็นเหตุผลว่าทำไมทุนจดทะเบียนเรา 1,000 ล้านเราทำธุรกิจตั้งเกือบ 50,000 ล้าน ตอนนี้โครงการที่ under develop เนี่ยแล้วโครงการที่กำลังจะทำซื้อที่ดินแล้วหรือกำลัง เริ่มดีไซน์เริ่มอะไรต่างๆรวมแล้วเกือบ 5,000 ล้านเกือบ 50,000 ล้าน เรามี backlog ประมาณ10,000
อืม
ล้านบวกลบอยู่ตลอดเวลาโอนไปก็ขายใหม่เติมเข้าไปโอนไปก็ขายใหม่เติมเข้าไป แล้ว backlog ตัวนี้ก็เลยทำให้รายได้เราเนี่ยมันเสถียร ปีนี้เราคิดว่าเราจะได้ new high เหมือนทุกปีที่ทำมานะไซเบอร์เอสเซ็ท new high ย้อนหลังไปยาวนานนะครับ4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา
อืม
new high มาตลอดและ new high แบบก้าวกระโดดรายได้เติบโตปีละ 50% กำไรเติบโตปีละ100 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ปีนี้เราก็ยังเติบโตแม้ว่าจะโดน
ครับผม
สมุทรสาครกระชากขาเราลงมาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราพยายามฝืนเดินหน้าต่อไปเพื่อให้กำไรเราไม่น้อยกว่าปีที่แล้ว
อืมครับผม
นะครับแล้วก็เติบโตไม่น้อยกว่าปีที่แล้วเติบโตของเราเนี่ยรายได้การขายเนี่ยไม่น้อยกว่าปีที่แล้วพยายามให้เป็นอย่างนั้นครับ
ครับผมพูดไงว่าแหมพูดถึงเรื่องของโควิดแล้วเนี่ยบางคนบอกเอ้ยโควิดมาเนี่ย นักลงทุนต่างชาติก็หนีหายพูดง่ายๆตรงจุดนี้เรามีปัญหาเรื่องของแบบว่าลูกค้าแบบว่าทิ้งเงินดาวทิ้งนู่นทิ้งนี่ไหมครับ
เยอะขึ้นครับเยอะขึ้นแต่ว่าไม่เกิน control เพราะว่าเรายังคงทำรายได้เติบโตมากกว่าปีที่แล้วเนื่องจาก backlog เราเป็นตัวช่วยเสริมแล้วเราเก็บเงินดาวน์เยอะครับ
ครับผม
โครงการเราในอดีตเนี่ยเราเก็บเงินดาวน์ 28% ต่ำสุดก็ 20% เพราะลูกค้าเนี่ย แล้วมันอยู่ในโซนสุขุมวิทเป็นส่วนมากครับมันสุขุมวิทนี่ราคามันไม่ลงนะครับ ราคามันไม่ลงราคามันก็จะลงเป็นชั่วคราวตอนบริษัท property ที่มีปัญหาเรื่องการเงิน discount เยอะๆขายผมรอให้เขาขายให้สะเด็ดน้ำแล้วผมจะไม่มีคู่แข่งละ เพราะว่าถ้าเขากลับไปซื้อที่ดินใหม่ปัจจุบันนี้ตารางวาละ
อืม
1.5 ล้าน เมื่อก่อนตารางวาละ 5-6 แสนบาท แสดงว่าเขาทิ้งสินค้าที่ต้นทุนต่ำไปสู่ต้นทุนสูงพอเขาไปอยู่ต้นทุนสูงปุ๊บเขาแข่งผมไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเราจะไม่ลดราคาไปแข่งแต่ว่าเราเพิ่ม
อืม
อัปเกรดสินค้าเราให้ลูกค้า ตอนนี้คอนโดมิเนียมของไซบีเอสกลายปรับกลายมาเป็น branded residence เราเอาพวกโรงแรมคาเซียไบบาเดียนทรีเอาวินแดมเอารามาดาเนี่ยเข้าไปบริหารโครงการทำให้ลูกค้าเราเนี่ยอัปเกรดสินค้าขึ้น นะครับเคยอยู่คอนโดมิเนียมปกติเนี่ยก็จะกลายเป็นมาอยู่วินแดมเรสซิเดนต์หรืออยู่รามาดาเรสซิเดนต์หรือต่อไปก็อยู่คาเซียไบบาเดียนทรีเรสซิเดนต์ ซึ่ง branded residence แบบเนี้ยเมื่อก่อนราคามันแพงมากตารางเมตรละ 3-4 แสนคนไทยซื้อไม่ได้ครับมันแพงเกินไป
ครับผม
ยกตัวอย่างห้อง50ตารางเมตรต้องซื้อ15ล้านบาทเนี่ยมันแพงมากเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาทำ branded residence เนี่ยในราคาไม่แพงนะแต่ได้คุณภาพมาตรฐานใกล้เคียงกัน โดยเราเอา
อืม
partner เราที่อังกฤษนะครับ มาร่วมกันเนี่ยดึงแบรนด์ดีๆเข้ามาให้เรานะครับโดยเราซื้อเป็นลักษณะแฟรนไชส์นะครับพอซื้อเป็นแฟรนไชส์ปุ๊บเนี่ยเราก็เสียค่าบริหารต่ำเราจ่ายเขาประมาณสัก 2% 3% 4% นะครับไม่เกินนี้ขณะที่คู่แข่งเราถ้าไปจ้าง chain พวกนี้มาต้องจ่าย 10% 15%
อืม
เรามีอำนาจต่อรองเพราะว่า partner เราเนี่ยบริหารโรงแรมที่อังกฤษมา 25 ปีมี 70 โรงแรม เราใช้แบรนด์เราใช้อำนาจเขาเนี่ยดึงแบรนด์พวกนี้มาให้เราในลักษณะการจ่าย
อืม
fee ต่ำๆนะ ปีหน้าเนี่ยเราจะมีโครงการคาเซียไบบาเนียนทรีอยู่ตรงแฟชั่นไอแลนด์ซึ่งตัวเตี่ยไกลขนาดนั้นเขาไม่ไปกันนะแต่ผมจะเอาแบรนด์ inter chain แบบนั้นนะจะมีฮิลตันการ์เด้นอินด้วยนะไปทำอยู่หน้าแฟชั่น โซนนั้นไม่เคยมีโรงแรม international เลยเราจะเอาไปลงนะครับแล้วต่อไปคนบริเวณนั้นจัดงานแต่งงานไม่ต้องเข้ากรุงเทพจัดที่ตรงที่ผมได้เลยนะจะจัดเลี้ยงสัมมนานะจะประชุมจะคุยเรื่องธุรกิจมีร้านอาหารนะ เราก็จะมีทุกอย่างพร้อมอยู่บริเวณนั้นเป็น hotel chain ดีๆนะครับแล้วก็ลูกค้าเราเนี่ยก็สามารถมาอยู่คอนโดมิเนียมที่อยู่ในโซนนี้นะแล้วได้บริการโรงแรมเข้าไปนะมีไลฟ์สไตล์ที่ดีกว่าอยู่คอนโดปกติครับ
อืมเอ๊ะตัวโปรเจกต์นี้ที่สถานีใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยนะฮะจะเปิดตัวในโครงการเมื่อไหร่ครับคุณขจรสิทธิ์ฮะ
ต้นปีหน้าครับ
อ๋อต้นปีหน้าต้นปีหกไตรมาสแรกนะพูดง่ายๆไตรมาสแรก
ครับ ใช่ครับไตรมาสแรกครับ
อืมครับผมเห็นว่ามีโครง
เป็น ครับ
การในโครงการติดสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงด้วยใช่ไหมฮะ
สายสีแดงกำลังตกลงเรื่องราคาที่ดินก็วางมัดจำไปแล้วครับ
อ๋อมัดจำแล้ว
ตรงบันไดเลยครับตรงบันไดสถานีเลยคืออย่างนี้ครับ ปีเนี้ยพอเราระดมทุนปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปซื้อทรัพย์ที่เป็น ทรัพย์ที่มาจากหนี้เสียนะหรือทรัพย์ที่เขาไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้นะฮะเพื่อให้ต้นทุนเราต่ำลง ขณะเดียวกันเราวางเป้าหมายภายในระยะกลางเราเนี่ยคือจากที่ไปประมาณสัก 3-4 ปีนะเราก็จะพยายามทำแบบที่เราทำตรงแฟชั่นไอแลนด์อยู่ตาม New CBD นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้โซนที่ไม่เคยมีโรงแรม international chain เลยนะยกตัวอย่างเป็น local brand ปกตินะเราก็จะเอาแบรนด์ inter chain ไปยกตัวอย่างMarriott หรือ Hilton นะครับหรือ Banyan Tree เนี่ยไปลงตามจุดต่างๆเนี่ยเพื่อ ดักลูกค้าว่าไม่ต้องเหนื่อยยากขับรถติดฝ่าเข้ามาในกรุงเทพเพื่อจะจัดงานแต่งงานนะแล้วคนบริเวณนั้นก็ได้
อืม
service upgrade ขึ้นมาจากที่เมื่อก่อนแต่ผมอยู่ตรงแฟชั่นนะผมจะคุยธุรกิจเนี่ยผมหาที่คุยไม่ได้เลยนะต้องไปคุยในห้างก็โอ้โหมันจอแจมากจะหาที่นั่งคุยก็ไม่มีแต่ตอนนี้จะมีละ
<laughs>
อาจจะมีที่สำโรงมีที่แฟชั่นไอแลนด์มีที่
อืม
บางพลัดหรือมีที่อะไรที่ว่าเป็น New CBD ที่รถไฟฟ้าไปตัดผ่านเราเล็งไปอย่างนั้นนะเพราะนั้นหลังจากเราเข้าตลาดแล้วเรา พันธกิจอันแรกเลยคือไปซื้อ NPA มาเพื่อลดต้นทุนการบริหารโครงการเราลงให้ margin กำไรเราเหมือนเดิมให้ได้นะครับอันที่สองเราก็จะไปขยายกิจการตามแนว
อืม
New CBD แล้วเอาแบรนด์ดีๆเข้าไปลงเพื่อให้เราฉีกหนีจากคู่แข่งเราจะไม่ทำธุรกิจ
อืม
property เหมือนคนอื่นครับนี่ผม เพราะฉะนั้นธุรกิจของเราเนี่ยมันมีรายได้ที่หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรมธุรกิจ service apartment ธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจสปาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ property ของเรานะครับธุรกิจคอนโดหมู่บ้านคือ บริษัทเราเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดอ่ะ คือทำกำไรได้ทุกสภาพการนะแม้แต่สภาพการที่ธุรกิจขาลงแบบนี้นะฮะ
อืม
เราทำกำไรได้เหมือนเดิมก็คือลดต้นทุนไปซื้อ raw material คือพวกที่ดินหรือตึกร้างหรือตึกที่ไม่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเพื่อต้นทุนเรา ลองกดลงไปกำไรเราก็ได้เท่าเดิม ครับ
ครับผมนะฮะนั่นคือแบบในประเทศนะฮะเห็นต่างประเทศเห็นเราก็จะไปแบบว่าไปเล็งๆอย่างพวกฟิลิปปินส์อินโดมาเลบังกลาเทศเราก็เล็งๆอยู่เหมือนกันนะฮะตรงนี้
ครับเราส่งทีม Business Develop เราไปศึกษามา 2-3 ปีแล้ว นะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นสังคมสูงอายุครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะเริ่มมามุ่งเน้น ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนสูงอายุมากขึ้นคอนโดมิเนียมของ Siam Asset ปัจจุบันนี้นะถ้าเป็นโครงการใหญ่นิดหนึ่งแบบตรงแฟชั่นไอแลนด์หรือตรงพระราม 9เนี่ยเราจะมีห้องพักของผู้สูงอายุนะที่
อืม
เตียงพยาบาลเนี่ยสามารถเข้าลิฟต์ได้แล้วก็ห้องเนี่ยสามารถใช้วีลแชร์ได้ห้องน้ำก็ใช้วีลแชร์ได้เหมาะสมกับผู้สูงอายุและสามารถมี contact point ไปที่โรงพยาบาลได้เรากำลังดีลกับโรงพยาบาลใหญ่ๆนะเพื่อที่จะ Connection กันนะครับ เรามี product หลากหลายสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงจากการมี บ้านหลังที่สองสำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะฮะกลายมาเป็น บ้านหลังที่สองสำหรับผู้สูงอายุ อันนี้เป็นสิ่งที่เรามองนะขณะเดียวกันน่ะคอนโดมิเนียมแบบที่เราทำปัจจุบันนี้มันควรจะไปใน
อืม
ประเทศหรือในโซนที่มีประชากรหนุ่มสาวเยอะๆได้แก่ประเทศมุสลิมนะประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิกที่เขาห้ามคุมกำเนิด นะซึ่งประเทศเหล่านั้นน่ะมันจะมีประชากรหนุ่มสาวขึ้นมาอีกเยอะและมีความต้องการบ้านมันจะเหมือนประเทศไทยเมื่อประมาณสัก20 ปีที่แล้วครับ
อืม
เราก็เลยส่งทีม Business Develop เราเนี่ยออกไปศึกษาตลาดข้างนอกมา 2-3 ปีแล้ว แล้วก็ไปหา partner local partner บริเวณนั้นด้วย ก็เหมือนคนญี่ปุ่นที่เข้ามาในประเทศไทยเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว เรากำลังทำแบบเดียวกันนะเราก็ต้องไปหา
อืม
local partner ที่ดี แล้วก็มุ่งไปสู่ ตลาดข้างนอกครับคือไม่ใช่ เดินเรืออยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วต้องไปแถวแม่น้ำไนล์หรือไปถามแถวแม่น้ำดานูบไปแม่น้ำที่มีปลาเยอะๆครับเพราะตลาดเราคนหนุ่มสาวมันน้อยลงแล้วครับ
อืมครับผมนะพูดไง SA ก็จะเข้าซื้อขายในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 25 ธันวาคมซึ่งตรงกับวันคริสต์มาสพอดี คุณขจรสิทธิ์มีความคาดหวังมีความมั่นอกมั่นใจว่า
ครับผม
แหมราคาจะเปรี้ยงปังเปรี้ยงปังเหมือนกับหุ้นเมื่อ วันนี้ก็เคอรี่นะฮะก่อนหน้านี้ก็เป็นตัวของ IND
ครับ คือช่วงนี้ตลาดค่อนข้าง support หุ้น IPO นะครับ แล้วเราคิดว่าเราเป็นบริษัทที่ดีและราคาเราไม่แพง ในฐานะเจ้าของบริษัทนะฮะเราก็อยากเชิญชวนนักลงทุนที่อยากจะได้บริษัทดีๆนะครับ ตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็ตั้งใจให้บริษัทเติบโต เรามีฝันที่มันไกลและมันใหญ่กว่าปัจจุบันเยอะนะครับ อยากให้มาเป็นส่วนร่วมกับเรานะฮะและถ้านักลงทุนสนใจนะผมคิดว่าวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เราเป็นซันตาคลอสสำหรับ วันคริสต์มาสนะครับ อยากให้เป็นอย่างนั้นครับ
อืมครับผมนะอยากให้ทางคุณกยองสิทธิ์มีอะไรฝากไปถึงนักลงทุนนะผู้ชมผู้ฟังรายการสายตรงอินไซต์หน่อยครับ
ครับคือหุ้นของ Siamese Asset เนี่ยเราขายให้กับนักลงทุนนะครับ ขายให้รายใหญ่ ขายให้ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการลงทุนหุ้น หรือใครก็แล้วแต่ในราคาเท่ากันหมดเลยนะครับ เราไม่มีdiscount ให้ใครเลยนะครับ แล้วก็กลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยเราก็ตกลงกันแล้วว่าเราก็จะถือในระยะยาว ดังนั้นผมคิดว่า เมื่อมันเป็นราคาแฟร์ของทุกคนแล้ว แล้วเป็นราคาไม่แพงเนี่ยมันก็ได้สร้างผลตอบแทนที่ดีกับนักลงทุนทั่วไปนะครับ มันก็จะไม่มีใครที่มีต้นทุนต่ำแล้วมาทำร้ายตลาดเรานะครับ อันนี้เป็นข่าวที่อยากฝากบอกไปนะครับ แล้วก็เราตั้งใจทำธุรกิจจริงๆ ครับผม
ครับผมนะไงทางรายการสายตรงอินไซต์ต้องขอขอบคุณคุณขจรสิทธิ์นะฮะสิ่งสรรเสริญนะประธานเจ้าที่บริหารบริษัทชัยมิตรแอสเซทจำกัดมหาชนที่มาให้มุมมองมาให้วิสัยทัศน์นะฮะและสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือคุณขจรสิทธิ์นะซึ่งต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็น แม่เป็นหัวเรือใหญ่เป็นแม่ทัพใหญ่นะของ Chainlink Asset แล้วก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของลิทาด้วยนะครับผมเชื่อว่านักลงทุนที่ชมที่ฟังรายการนั้นต้องบอกเลยว่าฟังวิสัยทัศน์ของคุณขจรสิทธิ์แล้วนะพรุ่งนี้ต้อง ตัดสินใจนะครับเรียกว่าจะเป็นซันต้าคลอสนะจะแจกอะไรเป็นรางวัลพิเศษรางวัลยิ่งใหญ่หรือไม่ผมเชื่อว่าในวันพรุ่งนี้ก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันสำหรับรายการสายตรงอินไซด์วันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับผม